สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ วันนี้พบกับครัวนิชานันนะคะ ครัวนิชานันวันนี้ก็กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ ใส่แว่นหน่อยนะคะ วันนี้เราจะมาทำกล้วยข้าวเม่ากันนะคะ กล้วยข้าวเม่าค่ะ ใส่แว่นหน่อย ตอนนี้จะเป็นตอนทำแป้งชุบนะคะทำแป้งชุบกล้วยข้าวเม่านะคะ มาดูวิธีการทำกันเลยค่ะอันนี้ก็เป็นแป้งนะคะ แป้งข้าวเจ้านะคะ สองร้อยกรัมค่ะ อันนี้ก็เป็นกะทิค่ะ เดี๋ยวขยับโต๊ะนิดนะคะ จะได้เห็นชัดเจน กะทินะคะ <laughs> กะทิสองร้อยกรัมนะคะ ใส่ลงไปนะคะ แล้วก็จะเป็นน้ำปูนใสนะคะ หนึ่งถ้วยค่ะ ใส่ลงไปค่ะ เกลือค่ะ หนึ่งช้อนชาค่ะ ผสมกันนะคะ คลุกเคล้าค่ะ คลุกเคล้าไปนะคะ อันนี้ก็เป็นไข่นะคะ ไข่ไก่ตีซะก่อนนะคะ ให้ขึ้นๆจะได้ฟูๆค่ะ ไข่ไก่หนึ่งฟองนะคะ ใส่ลงไปค่ะ คนให้เข้ากันค่ะ นี่ค่ะ นะคะ ไม่ยากนะคะ นี่เป็นแป้งชุบนะคะ นี่เป็นแป้งชุบกล้วยข้าวเม่าค่ะ จากนั้นก็มากรองค่ะ ใส่กระชอนนี้นะคะ ผ่านกระชอนนะคะ ใส่ลงไปค่ะ มองเห็นชัดไหมคะ ชัดนะคะ ขยับนิดนะคะ <laughs> เอาละค่ะ ผ่านกระชอนนะคะ เราก็จะต้องค่อยๆตะล่อมนะคะ แป้งนะคะ บดขยี้นะคะ ให้เขาเหลืออนูเล็กๆนะคะ และให้ไหลผ่านกระชอนไปค่ะ ค่ะ เราก็จะได้แป้งเนื้อเนียน การกรองนี้ก็ทำได้สองอย่างนะคะ จะผ่านกระชอนหรือจะไปผ่านผ้าขาวบางก็ได้ค่ะ ได้สองแบบนะคะ สุดแท้แต่ถนัดนะคะ วันนี้เราถนัดที่จะทำกระชอนนะคะ เพื่อความรวดเร็วค่ะ นะคะ ถ้าใส่กระใส่ผ้าขาวบางก็ได้ค่ะนะคะ คือทำยังไงก็ได้ที่ให้แป้งเราเนียนนะคะ เวลาทอดจะได้สวยค่ะ เนี่ยค่ะ ให้ผ่านลงไปในนี้นะคะ บดขยี้ก่อนนะคะ ขยี้ให้แป้งเขาเป็นอันเล็กๆก่อนนะคะ จะได้ผ่านกระชอนได้ง่าย ถ้ามันข้นไปนะ เราก็สามารถจะเติมน้ำปูนใส อันนี้เป็นน้ำปูนใสของเรานะคะ ใส่น้ำปูนใสลงไปได้อีกนิดหน่อยนะคะ เดี๋ยววิธีการทำน้ำปูนใสนะ เดี๋ยวจะอธิบายไว้ค่ะ อธิบายไว้ แล้วก็สูตรทั้งหมดเดี๋ยวจะใส่สูตรทั้งหมดนี้เดี๋ยวจะใส่ไว้ใต้คลิปนะคะ ตามไปดูนะคะ แล้วลองทำดูนะคะ อร่อยนะคะ กล้วยข้าวเม่าทอดเนี่ยก็จะอยู่ในประมาณสี่ตอนนะคะ เราจะค่อยๆอธิบายทีละตอนนะคะ อ่า นี่ค่ะผ่านไปเยอะแล้วนะคะ เดี๋ยวอันนี้ก็เอาประมาณนี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวเอาประมาณนี้ก่อนอ่ะที่เหลือเดี๋ยวค่อยกรองใส่ไปนะคะ อ่ะ นี่ค่ะ อ่ะดูประมาณนี้ก่อนนะคะ นี่ค่ะ อันนี้แป้งที่เรากรองเสร็จเรียบร้อยแล้ว นี่ค่ะ เราสามารถไปชุบได้เลยค่ะ ประมาณนี้นะคะ ประมาณนี้นะคะ วิธีสังเกตดูนะคะ เดี๋ยวเอาผ้าเช็ด เช็ดปากกระมังหน่อยมันเลอะเทอะ <laughs> ไม่สวยงามนะคะ นี่ค่ะสำเร็จแล้วค่ะ สรุปก็คือว่า ประเดี๋ยวอัตราส่วนจะใส่ไว้ใต้คลิปนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราไปดูวิธีการทอดกันนะคะ สวัสดีค่ะ แล้วพบกันนะคะ อย่าลืมนะคะ ไลค์แชร์ให้เราด้วยนะคะ และที่สำคัญนะคะ เราชอบคนติดตามค่ะ ติดตามเราด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ ไปโชว์แป้งใกล้ๆหน่อย สวัสดีนะคะ สวัสดีค่ะ โชว์แป้งใกล้ๆค่ะ เห็นไหมคะ หอมมากเลยค่ะ สวัสดีค่ะ แล้วพบกันนะคะ